กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร เสนอ เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา
สวัสดีค่ะ ย้อนกลับไปหลายสิบปี หมู่บ้านประมงชายฝั่ง ล้วนแล้วแต่ประกอบอาชีพประมงและเกษตรกรรมเป็นส่วนใหญ่ แต่เนื่องจากสถานการณ์ความไม่สงบ การคมนาคมขนส่งเป็นไปด้วยความยากลำบาก ชาวบ้านตำบลท่าข้าม อำเภอปะนาเระจังหวัดปัตตานี จึงได้ร่วมกันจัดตั้งเป็นกลุ่มอาชีพ เพื่อให้ชาวบ้านสร้างของดีของชุมชน มีสินค้าขายได้อย่างต่อเนื่อง และนี่เป็นที่มาของคำว่าชุมชนเข้มแข็งแบบมีส่วนร่วม เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปรับชมพร้อมๆกันค่ะ
ดิฉันชื่อสมปองอัดอินโมงนะฮะก็เป็นประธานกลุ่มอาชีพทำน้ำตาลโตนดนี่แหละค่ะอยู่บ้านทุ่งหมู่สี่ตำบลท่าข้ามอำเภอปะนาเระจังหวัดปัตตานีค่ะ คือพี่นี่เนี่ยบอกตรงๆว่าเป็นคนที่อื่นนะเป็นคนที่อื่นแล้วก็มาได้แฟนที่นี่ มาอยู่ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ แรกเขาขึ้นสิบห้าต้นเนาะ สิบห้าต้นเนี่ยเคี่ยวเหลวอย่างเดียว เหลวนี่ช่วงนั้นราคาประมาณเขาขายเป็นปี๊บอะนะปี๊บหนึ่งอะสิบแปดกิโล เขาขายเหลวนี่ประมาณปี๊บหนึ่งสามร้อยบาทเอง สามร้อยบาทแล้วก็ทีนี้บ้านทุ่งอ่ะนอกจากทางแยกเข้ามาตรงนี้มันเป็นหัวคะนา เวลาเราจะขายนี่นะลำบากมากเลยเพราะว่าคนที่มีรถซื้อน้ำหวานไม่เข้าไปซื้อข้างใน คนที่หมู่บ้านข้างในนี่ประมาณสามสิบครัวเรือนนี่น้ำหวานขายปี๊บสามร้อยหมดเลย แต่อยู่ข้างนอกนี่เขาซื้อปี๊บหกร้อย พอหลังจากนั้นเข้ามาทำอบตเนี่ยเราก็ครั้งแรกก็พี่ก็ไม่ได้เป็นอะไรอะนะแต่ว่าอาศัยที่ว่าได้อยู่ข้างนอกมาก่อนรู้จักกับนายกอบตรุ่นนั้น ขอช่วยให้เขาทำถนนขอทางเบิกให้เป็นถนนลาดยางเข้ามาในหมู่บ้านเรา ก็เลยมีถนนก็เลยไปไปมาๆก็เริ่มมีราคาขึ้นรถไปซื้อถึงข้างในก็เริ่มจากสี่ร้อยเป็นห้าร้อยเป็นแปดร้อยคือเท่ากับข้างนอกหมดเลย ก็เริ่มมีพ่อค้าเข้ามาซื้อ ตอนนี้เรากำลังทำน้ำตาลแว่นนะฮะ ช่วงเวลาก็นี่ค่ะประมาณนี้แหละก็เราก็จะเสร็จรอบหนึ่งนะถ้าว่ามีน้ำหวานน้อยๆเช่นช่วงนี้น้ำหวานจะน้อยก็ทำได้วันรอบเดียวแต่ถ้าว่าน้ำหวานเยอะๆเช่นเต็มกระทะอย่างเงี้ยเขาได้น้ำหวานประมาณถ้าว่าสิบต้นได้สองปี๊บอย่างเงี้ยฮะน้ำหวานประมาณสองปี๊บเนี่ยปี๊บหนึ่งสิบแปดกิโลเนี่ย ก็ต้องทำสองครั้ง คือเคี่ยวรอบนี้เสร็จปุ๊บก็ต่อเลย ตักเสร็จแล้วก็ต่ออีก แต่ถ้าหากว่าเรามีธุระหรือเช่นถ้าเป็นฤดูทำนาเนี่ยก็ต้องเคี่ยวรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งเอาไว้เคี่ยวอีกวันหนึ่งก็มี อ่าเราเคี่ยวจากน้ำหวานแล้วเนี่ยเคี่ยวจนแห้งกวนจนแห้งพอแห้งเสร็จปุ๊บเราก็มาตักหยอดเป็นวงเป็นแว่นนะคะแล้วก็เราขายอย่างนี้ง่ายต่อการเอาไปปรุงอาหารของหวานอะไรอย่างเงี้ยนะมันพาไปง่ายแล้วก็เก็บได้นาน นะคะแล้วก็มีบรรจุภัณฑ์นี่ยิ่งเก็บได้เป็นปีนะคะถ้าเราไปทำเป็นแว่นแล้วเนี่ย ที่นี่บ้านทุ่งเนี่ยมันติดกับคลองน้ำก่อย หมู่บ้านของเรานี่มีน้ำกร่อยรอบๆหมู่บ้านนะคะ และทีนี้การที่ทำน้ำตาลเนี่ยที่นี่จะมีเข้มกว่า นะน้ำหวานรสชาติจะเข้มแล้วก็ได้น้ำหวานรสชาติจะหวานกว่า พอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บ เราก็อยากจะเข้าต่ออีกต่อในเรื่องของจะแปรรูปอะไรได้อีกนอกจากมันเป็นอย่างนี้แล้วถ้าเกิดวันไหนเราขายไม่ได้พ่อค้าไม่มาซื้อล่ะ ถ้าพ่อค้าไม่มาเอาเหลวนี่แล้วเราเอาอะไรกินเราก็มานั่งนึกดูว่า สิ่งที่เราจะรู้เราทำไง แหล่งความรู้ก็คือวิทยาลัย เนี่ยเราเราเข้าหาวิทยาลัยใช่เช่นวิทยาลัยชุมชนกศนมอสงขลานครินทร์อย่างเงี้ยค่ะเขามามาช่วยเอาความรู้ถึงเขาไม่รู้แต่เขาก็ไปหาความรู้ให้เรา ก็ทำให้เราพัฒนาต่อ พอเราพัฒนาต่อเสร็จปุ๊บ มันก็เริ่มมีคนรู้จักเราเพราะเราต้องต้องออกไปจำหน่ายสินค้าอยู่เรื่อยๆ
จุดเริ่มต้นของวิทยาลัยชุมชนปัตตานีที่เข้ามาในชุมชนบ้านทุ่งนี้นะคะ ก็คือ เราเริ่มตั้งแต่เรื่องของการทำนาหนึ่งไร่ได้หนึ่งแสนแล้ววิทยาลัยชุมชนปัตตานีเนี่ยก็เล็งเห็นถึงทรัพยากรที่มีอยู่ในในในชุมชนก็คือ เรื่องของการทำตาลตาลตาลตะโนดนะคะก็เราก็มาเรียนรู้ว่าอ๋อที่นี่เขามีการทำน้ำตาลแว่นน้ำตาลผง เราก็เลยเริ่มเข้ามาพัฒนาเรื่องของแบรนด์ให้เขาว่าทำยังไงถึงจะเพิ่มมูลค่าให้กับน้ำตาลนี้ได้ พอเราเริ่มเข้ามาเรียนรู้เราก็จะเริ่มเห็นปัญหาต่างๆขึ้นก็คือว่าพอทำปุ๊บไม่พอขายก็บางทีก็หาตลาดไม่ได้เขาก็ไม่รู้จะไปขายยังไงเราก็เลยเริ่มทั้งว่าทำยังไงให้คนข้างนอกได้รู้จักน้ำตาลของเราเราก็เลยทำทำแบรนด์ขึ้นมาอย่างเช่นเป็นแบรนด์ของบ้านทุ่งนะคะเป็นหรือว่าแบรนด์ดงตาลเนี่ยค่ะ ทางวิทยาลัยชุมชนปัตตานีนะคะก็คือส่งเสริมในเรื่องของการขายตลาดสินค้าออนไลน์นะคะก็คือ เราได้จัดทำเว็บไซต์ปัตตานีวิลเลจมอลล์นะคะเป็นสื่อกลางระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายให้กับชุมชนด้วยค่ะ สินค้าที่จะเข้าไปอยู่ในวิลเลจมอลล์ได้เนี่ย ก็ต้องผ่านกรรมวิธีในเรื่องของการมีแบรนด์สินค้า แล้วก็คัดคุณภาพของสินค้าด้วยค่ะที่จะขึ้นไป
ทุกวันนี้มันมันสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ๆก็ใช้เนี่ยค่ะใช้วิทยาลัยนี่แหละเป็นคนหาความรู้มาให้เราและเราก็มาพัฒนาในเมื่อเราทำนาแล้วเขาทางวิทยาลัยมาแปรรูปให้มาทำบรรจุภัณฑ์ให้ยกระดับจากราคาเราขายกิโลละเก้าบาทพ่อค้ามาซื้อเก้าบาทเราขายได้ถึงยี่สิบห้าบาทสามสิบบาทน้ำตาลแว่นนี่ก่อนนั้นโลนึงสิบแปดบาทเดี๋ยวนี้เป็นแปดสิบบาท ถ้าคุณจะผลิตอะไรต่อเราต้องนึกเลยว่าคนกินคือใครอีกมันก็เลยทำให้มีน้ำตาลผงเพื่อให้คนคอกาแฟ คนที่รักสุขภาพอะไรมันก็ไปอย่างเงี้ยน้องแล้วก็เนี่ยทำให้เรามีโจทย์ในตอนนี้ก็พอเราทำเรื่องข้าว แล้วเราฟางข้าวเราไปทำอะไรอีก ถ้าเราไม่ให้เขาเผา ป้าก็มาทำเป้ายิงธนู เราคิดต่ออีกน่าจะทำเรื่อง ที่นอนแมวบ้าง คือทางวิทยาลัยมันให้ความรู้เราเยอะเนาะให้ความรู้ที่มาเปิดสมองเราให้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 เปิดรับโลกทัศน์ให้เราคิดต่อได้อะ พอคิดต่อเราไปไม่ไหวเราก็ปรึกษาเขาเขาก็ มาช่วยเราขอให้เรามีความตั้งใจตรงนี้
ตั้งแต่บรรพบุรุษมาเลยนะคือเขาจะอยู่กันอย่างเงี้ยเขาจะไม่มองว่าเป็นไทยพุทธไทยอิสลามคือจะไม่พูดกันเลยนะเรื่องอย่างนั้นที่ว่าไทยพุทธอิสลามเนี่ยคือจะมองว่าเป็นพี่น้องกันทั้งนั้น ก็อยู่กันมาอย่างนี้แหละมีอะไรก็ปรึกษาหารือกัน ก็ทำกันกิจกรรมแล้วเดี๋ยวนี้มาถึงเออ พี่พี่สมปองพี่สมปองคือเขาก็เป็นคนประสานตอนนี้จากที่ว่าเมื่อก่อนอาชีพมันไม่หลากหลายไงแล้วทีนี้พี่สมปองเขาก็เออเดินเรื่องตรงนี้ทางของอาจารย์มอมั่งของวิทยาลัยชุมชนมั่งก็เลยมาประสานกันอยู่ตรงนี้ได้มองเห็นภาพที่ว่าคลุกคลีกัน อ่านั่นแหละ
จริงๆแล้วเราต้องมองให้เห็นว่าในในหมู่บ้านในชุมชนเราเนี่ยสิ่งที่มันมีคุณค่าสำหรับหมู่บ้านเราเนี่ยมันมีอะไร ที่เราจะต้องยกขึ้นมาให้คนรุ่นใหม่เขาได้รู้แล้วก็เหมือนเป็นการประชาสัมพันธ์ให้เขารู้จักเห็นคุณค่าของมันน่ะว่าเราเนี่ยไม่ใช่เกิดจากอะไรที่ ที่มามาเป็นเจ้านายเลยไม่ใช่เราเกิดมานี่เราเกิดจากดินน่ะเราเกิดจากดินเราเราต้องรู้ว่าดินเราเนี่ย มันมีคุณค่าตรงไหนเรามี ภูมิปัญญาตรงไหนเราต้องยกขึ้นมาให้ได้คนรุ่นใหม่สิที่จะสามารถพาเราได้ไกลเรานี่ยังเก่าแต่เราจะปูทางให้ได้ว่าคนรุ่นใหม่ต้องหันหันกลับมา ในอนาคตนี้แน่นอนค่ะคนรุ่นใหม่เนี่ยต้องเห็นคุณค่าของมัน ที่เราปูทางไว้ให้เขาว่าอ๋อน่าจะเดินไปทางไหนแต่เขายังมองไม่เห็นไงฮะแต่ก็ยังน้อยนะฮะเริ่มเริ่มจะมองเห็นในอนาคตแล้วว่าของเราเนี่ยมันไม่ใช่แค่ คนขึ้นตาลที่เขามองเห็นว่าพูดกันแบบลูกทุ่งลูกทุ่งไม่ใช่มันไปได้อีกเยอะอะค่ะบางคนเขาว่าพูดจาโวกวากโวยวายนาฬิกาไม่ต้องดูโอ้ยขึ้นได้กี่ต้นตะโกนกันแล้วนั่นคือตีห้าแล้ว ตีห้าไม่มีนาฬิกาปลุกนี่ตะโกนกันนี่แสดงว่า บนต้นโหนดนี่มันก้องไปหมดแล้วเนาะ แต่สมัยนี้มันไม่ใช่ เวลาตีห้ามันเป็นเวลาที่ว่าอันนั้นต้องสุก อันนี้ต้องส่ง ตลาดต้องมารับ ถึงเวลาต้องส่ง เนี่ยรุ่นใหม่มันจะมาคิดต่อในตรงนี้ ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย มันก็จะไปได้สวยอะค่ะ คนรุ่นเก่าไม่มีเทคโนโลยีไง คนรุ่นใหม่เนี่ยสามารถเอาเทคโนโลยีมาเห็นไหมขายทางออนไลน์มั่ง มี story บ้างอะไร อันนั้นน่ะเป็นคนรุ่นใหม่ที่ต้องมาต่อยอดจากงานเดิม แล้วก็มันจะคงคงไว้ซึ่ง ภูมิปัญญาแล้วก็ความอนุรักษ์แล้วก็คุณค่าอยู่ในตัวของมันเองอะค่ะ
ในระดับตำบลหมู่บ้าน ซึ่งเป็นฐานรากของสังคมที่มีความสำคัญต่อการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งจากความร่วมมือของกลุ่มผู้นำในท้องที่ ที่มีความเข้าใจเป็นปึกแผ่นสามัคคี สามารถต่อยอดกิจกรรมจากภาครัฐที่นำมาปฏิบัติในพื้นที่ได้ในทุกๆด้าน และเกิดการพัฒนาโดยเฉพาะการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ก็จะเป็นการสลายแนวคิดในแง่ของความไม่สงบไปโดยปริยาย ช่วยให้ความสันติสุขกลับคืนมาสู่พื้นที่แห่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร